ครับก็การสวัสดีแบบบอมกุ๊กกุ๊กเฮียสบายเพื่อนผมมาใช้ชีวิตปอกทองกันไปครับผม
สวัสดีครับเสืออ้วนสายชิวครับผม
เฮ้ยคนคอมเมนต์มาด่าอีกแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ยเริ่มเข้าวงการโดนด่าเนี่ย
<laughs>
ว่าเฮ้ยไอ้บุญมีดีกว่าอีกแล้วว่าเองแบบขับรถไม่ดีเท่าบุญมีกันจริงๆนี่ว่ะ
ไม่รู้พี่
ไม่รู้กันเนอะ
มันต้องวัดครับ
แต่ ต้องวัดในสนามจริงแล้วเนอะ
ใช่พี่
ไปวันนี้นะผมก็คนคอมเมนต์มาอีกแล้วว่ะให้ไปบ้านหมอนี่เนี่ยบ้าน นายชัยไปกองดี
ของดีมีพี่โชว์ตอนท้าย
<laughs> นายชัยนี่จะเป็นคนแบบว่าอายุก็ไม่เยอะนะแต่ว่าหน้านี่ประมาณรุ่นพ่อผมแล้ว
เป็นโจร เป็นโจร <laughs>
ผมเห็นเรื่องแรกผมเนี่ยอันพ่อใหญ่มาเห็นนะครับมาไอ้ขุดหญ้าข้างหลังบ้านข้างหลังช็อปนี่ได้มาสมัครเป็นตัวครับ ผมอ๋อสมัครเป็นเด็กครับ
ใช่ครับ
ก็นายชัยแล้วก็บอกว่ามาเลยผมทักมาแล้วผมก็เลยทักไปหาเฮ้ยนายชัยพอดีคนคอมเมนต์มาอยากให้ไปหานายชัยว่ะอะไรว่า โอเคครับผมมาเลยครับผมก็เดี๋ยวผมทำข้าวทำอะไรกินครับผมก็ตอนนี้อิงหัวเราเลย หัวเราะตลอดเลยนายชัยก็เลยส่ง location มาจากบุรีรัมย์ไปบ้านนายชัยก็36กิโลไม่ไกล
ไม่ไกลเท่าไหร่
แต่ว่าเขตบ้านนายชัยนะก็เฮ้ยนี่มันเขตอะไรวะอันนี้มันอยู่ เขต ไปเนี่ยบ้านอะไรใช่บ้านอะไรนะโรงเรียนวัดบ้านแสลงคงนะครับ ตำบลโคกขมิ้น อำเภอพระพาชัย
ถ้าใช้ไปอีกเลยฮะ
โอ้ไปอีกใช่ไหมครับผม
ไปตรงเลย
เอาเส้นนี้ได้ครับอ๋อก็จากนี่ไปอีกประมาณเดี๋ยวดูเส้นทางครับผมอีก14กิโลอันนี้ผมวิ่งมาจากเมืองก็จากเมืองมานี่ก็15กิโล10ไม่ใช่20โลแล้วนี่ผมมา
ไม่ถึง
อ๋
จากนี้ไปเมืองก็ประมาณ34 โล
อแสดงว่าจากนี่ไปบ้านนายชัยต่อนี่14กิโลนะครับผม
ใช่
ไอ้ตากล้องพูดลองถามเขาเลยหน่อยไหมว่าชานมขายราคายังไงเอาลองคุยเอาไป
อ่า โยชานมมาแก้วบาท
ชานมมันอยู่มันปันเลยเนาะ
อ่า บาทชานมมาแก้วประมาณดมบาท
แก้วมาพี่
แก้วมาพี่แก้ว20 บาท
แก้วน้องพี
20
อ๋อ
แก้ว 20 บาทพี่
บาท 4 บาท
ต่อนะราคาลดได้ไหม
อ่าลดบาทเลย
นี่ราคาถูกสุดท้าย4 บาท
อ๋อนี่ถูกสุดเลยเอ้
ถูกสุดแล้ว
เมียนมาเรียนให้พี่บาท
ยไปพี่ฟัง
พี่บาท 20 บาท
แล้วมาเรียนพี่บาท 30
อ๋อถ้าที่อื่น
ถ้าที่อื่น30 บาทใช่
30โอ้คนขายดูมีแฟนยัง
อ่า
ถามดู
อ่า
โสดครับโสดครับ
เมียน
โสดโสดโสด
อ่ะเองต้องถามก่อน
ฮะ
มีเขามีแฟนยัง
ยังว่า
ถามเขาดู
เมียนประปนใน100 บาท
เตโสดโสดโน
ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายถามดู
ชอบโรหรือชอบไตรบาท
จะได้เจีย
อะไรวะ
บานปียาง
บาทปียางโอ้โหได้ทั้งสองครับ
เฮ้ย
จะตรงๆเลย
ทั้งสองอย่างเขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าทั้งสองอย่าง
เอาตรงๆเลย เอ้ยไปเดี๋ยวเรากินข้าวกินอะไรกันเสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะ
ครับ
ยังไงได้นะ
ได้ครับ
นี่พี่วะ
ไม่
โอ้ยจะให้โยนให้ตลอดให้เมื่อคืนนี้แอดออยส่งคลิปมาแล้วครับผมได้ข่าวว่าไอ้นี่ไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวผมเอาคลิปลงให้ดูด้วยเดี๋ยวยายอิงน่าจะดูคลิปด้วยไปเที่ยวเต็มสูบเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ได้ข่าวไอ้แอดออยบอกว่าได้สาวเลยใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้คุยกับสาวเหรอ
ได้คุยกับผัวครับ
เอ้าทำไมได้คุยกับ
เขายืนอยู่ข้างๆผมไม่รู้ครับ
เอ้าไปจีบ สาวมีผัวแล้ว
ใช่พี่
โอ้ยเออดีไม่โดนส้นตีนแล้วตอนไปคุยเขาว่าไงสาว
เขาว่าผัวยืนอยู่ข้างๆครับ
เอาเขาบอกด้วยนะ
ใช่ครับ ผมเดิน
อะไรว่าไง
ไปชนแก้วกันพี่
เอาเองเดินไปชนปั๊บโดยที่แบบไม่รู้แบบไม่คิดเลยว่าเขาจะมากับใครอะไรไง
ใช่ครับ
พอชนเขาว่าไง
ชนเขาก็ยกเสร็จแล้วผมก็ขอไลน์นะเขาบอกว่าผัวยืนอยู่ข้าง
โอเครีบกินรีบเดินทางไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปหานายชัยเลยไป
โอเคครับ โอเคครับ
ส่ง location มาส่งรูปไปแล้ว นิ่งบ้านเลย
ผมไม่ได้เดินเข้าไปนะ
นี่ รูไหนเฮ้ย
อ่ะ มันล่องหนวะพี่
เอาก็อยู่แล้วนี่ดิ
ไม่ใช่พี่
อ้าว
พี่เห็นตอนพี่มาเห็นสี่แยกอนามัยไหมครับ
สี่แยกอนามัย
นู่นพี่
ครับ
ไม่ใส่โน่นี่
เห็นแต่ทุ่งนา
เสีย
อะไรวะ
อนามัยไหมครับ
ขับมารับ นั่นขับมารับ
เอ็งงงไหมเนี่ย
<laughs>
พี่งงด้วยเนี่ย คือตรงปักหมุดเลย คือตรงปักหมุดเลยอ่ะ
พี่ GPS บางทีมันก็มั่วครับ
เอาชิบหายแล้ว
ไม่ว่าผมว่า
เดินอีก8 นาทีไปสันเนี่ยคือตำแหน่งเอาดูตำแหน่งมันจากนี่ฮะจากนี่มาเนี่ยให้เดินไปไม่มีทางไป ดูย่างไปดิ
พี่ต้องส่งตำแหน่งพี่มาก็ได้เดี๋ยวผมออกไปดูครับ
โอ้นี่สรุปเองต้องมารับพี่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้แล้วเองมาหาพี่เด้อ ส่งไปนะครับผมแล้วรอมันมารับ ไป โอเคเดี๋ยวรอนายชัยมารับผมจังหวะนี้ผมก็ลงไปหาเหี่ยวหาขี่กันไป
<laughs>
ทำอะไรพี่
ไม่รู้พี่ของใคร
มันคืออะไรเฮ้ยไปดูดิ
<laughs>
เฮ้ย ตกปลางี้เนี่ย
อย่าว่าตกปลา
พี่ว่า พี่ว่าไอ้ตากล้องตีลังกาตกแท้พี่ว่า เฮ้ยเอ้ยมีจริงว่ะ วันเฉพาะอิ่มยังโตซ้ำนี่ ครับอันนี้ ใช่โบ
เฮ้ย ได้อยู่นี่
แล้ว ไม่กุ้งมันเข้ารูไหน
ข้างในจะเข้ารูนี้เลยพี่
ใช่ไหม
ขี่บ่
โอ้หาเดี๋ยว เฮ้ยตัวใหญ่นี่เฮ้ย เอ้ยนี่ไหน
เฮ้ยได้อยู่
อู้พออิ่มอยู่นี่
โอ้ยดูอะยาวไปถึงนู่นเนาะ
อันก็ได้อยู่
เออพอกินนี่1
นู่นอะ
2 3 4 5
ยาวไปถึงนู่นนะพี่
เสียไปพอกินได้จักหามืออยู่นี่
<laughs> มือละตัว
ไม่รู้ตัว มาแล้วโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยส่งปักหมุดอะไรงี้
<laughs> ทรงโจรทรงโจรแต่โดนใจ
โอ้ แล้วเองรู้ไหนเองอยู่ตรงไหนเอา
อ้าว แล้วปักหมุดอยู่นี่เนาะ
เองปักหมุดตรงนี้
ไม่ครับ ไม่ได้ปักหมุด
ไม่จังไดก็เปิดเบิ่งอยู่มั่งนี่
ไม่ผม
เอองั้น นำทางไปเลยกว่าไปหาอะไรกินหิวข้าวแล้ว
ครับผมอยู่แต่ที่นั่นครับ
เดินทางมา
ไป
เฮ้ยพี่ขี่ได้เหรอเด้อไปโอเคไปให้นำทางเดี๋ยวมันจะหนีเราอีกไป
โอเคครับ ผมอยู่กับนายชัยนะพี่ผมจะไปเปิดฟาร์มไก่ สายพี่ไหมนี่เต้ <laughs> ทำไมเองไม่ตัดผมสั้น เป็นกระเทยป่ะฮะเองไม่ได้เป็นกระเทยไหม ทำไม เออ
ใช่ เอา
เอ้ยเหมือนนั่นเลยว่ะไอ อะไรวะ ท่านฤาษีเหรอ เออต้องไว้หนวด เออคือว่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านนายชัยแล้วครับผมสวัสดีครับผม อันนี้พ่อคุณแม่เนาะหรือใครใช่ไหม ใครเนาะสวัสดีครับผมอันนี้คือใครอีก พี่
ครับ
อ๋อนี่คือน้องนี่คือพี่โอ้อันนี้คือคุณพ่ออันนี้แม่เอาอันนี้ ลูกแท้ๆเลยนะครับผม ไอ้ปกติมันพูดไหมครับผม <laughs> บอก ไปคือผมไม่ยอมพูดเลยก็ไปทำ อ๋อเป็นคนไม่ค่อยพูดอ๋อแต่ไปอยู่กับเราพูดไหม อันนี้ทรงผมนี่ถือว่าได้ไหมครับนี่ทรงผม
ไม่
แม่
ไม่มีใครโอเคเลย
<laughs> อันนี้เดี๋ยวผมถามว่าอันนี้แม่รู้ไหมว่าอันนี้ไป แข่งรถกับพวกผมเลยเนี่ย นายชัย
มารู้ทีหลังวันนั้นแม่ไม่อยู่จ้ะ
เอาอันนี้แอบไปไหนว่าให้ขอผู้ปกครอง
ไม่ครับเซ็นให้ไม่เซ็นครับ
ใครคนเซ็น อ๋อแม่เซ็น
แต่ จ้าแม่แหละเซ็น แต่ว่าตอนไปวันนั้นที่ว่าไปกรุงเทพนะแม่ ไม่อยู่แม่ไป
อ๋อแต่พ่อคือพ่อรับรู้ไหมว่านี่ชัยนี่เขาไป
เนาะมันก็บอกว่าวันนั้นจะไป3 วัน
อ๋อบอกใช่ไหมแล้วให้เงินไปกี่บาทครับ
เขาว่าโอ้พอไม่มีเงินนะ
ไม่ต้องใช้ไปกับเราไม่ต้องใช้สักบาทเปิดห้องให้แบบพักหรูหราอลังการกินแบบแต่อะไรชิวๆเราแล้วก็ไปขับรถแข่งแล้วเป็นห่วงไหมครับที่ว่าไปขับรถแข่งอะไรนี้พ่อเป็นห่วงไหมครับ
โอ้เป็นห่วงเหมือนกันนั่นแหละเป็นลูกเนาะ
อ๋อครับ อันนี้สนับสนุนไหมผมถามหน่อยอย่างนี้สนับสนุนไหมว่าที่ไปแข่งรถอย่างนี้สนับสนุนไหม
เรื่องจริงแล้วแต่ มันแหละ
อ๋อแล้วแต่เลย พี่บ่า
เรื่องจริงมันชอบความมันไงได้เนาะ
แล้วเองขอใครตอนแรกเลยขอใครขอพ่อหรือขอแม่
ไม่ได้โทรครับบอกแค่ว่าให้เซ็นอันนี้ให้หน่อย
ให้แม่เซ็นแต่แม่
อ๋อแม่เซ็นเอ้ยหลอกแม่เซ็นเนี่ยไม่แต่แม่ไม่รู้ใช่ไหมให้เซ็นอะไร เอาบอก
ลูกให้เซ็นแม่ก็เซ็น
โอ้โหอันนี้แบบตัวแม่เส้นเนี่ยวะเนี่ยนายใช้หน้าเหมือนใครวะเนี่ยดูดูเองว่าหน้าเหมือนใครพี่ เองดูแม่
ไม่เหมือนแม่หรอก
เหมือนไง
ไม่ค่อยเหมือนพ่อก็ไอ้คนดูเหมือนแม่
อ่ะ
ไม่เหมือนแม่หรอก
เอ้ยเหมือนใครวะ
โอ้กระเดาละร้อน
อ๋อกระเดาร้อน
ไม่เหมือนแม่ละจาร้อนร้อน
เองว่าเหมือนใคร
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยปกติใช้รถคันไหนเห็นว่าทำ YouTube ด้วยไหมเนี่ย ทำช่องนายชัยให้ที่ถ่ายลงถ่ายคันไหนลง
สองคันครับ เป็นดรีมกับ
เฮ้ยพาไปดูหน่อยไปเฮ้ยแรงไหมเห็นในคลิปก็ไปส่งไปซ้อมเส้นไหนวะ
เส้นนั้นครับ
อ๋อเป็นอยากลองดูว่ารถมันสุดไหมลองหน่อยมาดูหน่อยมาดูรถหน่อย
เครื่องพังไปแล้วครับ
เครื่องหาย
อ้าว แล้วตอนนี้มีคันไหนขี่
โซนิกครับ
อ๋อขี่เอ้ยดูโซนิกก็ได้ไปไหนๆให้มาถึงที่ให้ดูหน่อยรถที่ซุ่มซ้อมนะ โอ้อันนี้แต่ที่จริงได้เปรียบได้มีรถให้ซ้อม
ใช่รถเชงด้วย
รถเชงไปดูสภาพหน่อยไป โอ้ดูดีมดูดีมดูดีม <coughs> เฮ้ยเนี่ยเครื่องไปไหนวะ ไหนโอ้เอ้ยเองทำเครื่องเองเลยเหรอ
ไม่ครับ อันนี้แค่เอามาซ่อมแซมครับ
ทำเองอ๋อเฮ้ยอย่างนี้ทำเครื่องทำอะไรทำได้หมดเลยนะอย่างเช่นทำ53อะไรเงี้ยทำลูกเอง
ครับ
อ๋อก็มาประกอบเองแล้วตอนนี้รถเป็นอะไร
น้ำเข้าครับนี่ครับตอนที่ซ้อมวันนั้นครับ
อ๋อ
ตอนที่ผมลง
อ๋อมาซุ่มซ้อมไหมจริง
นี่ครับ
อู้ โอ้มันเข้าได้ไง
เข้าทางน้ำมันครับ
เองเปิดอ๋อ แล้วตอนนี้เหลือทำอะไร
ทำเครื่องครับ
แล้วได้เงินจากไหนมาทำรถทำอะไรเงี้ย
ผมฝึกงานเอาครับ
ฝึกงานคือเราเรียนอยู่แล้วไปฝึกงานอ๋อก็จะมีเงินเดือนหน่อย
ครับ
แล้วก็มาทำ แล้วจัดสภาพนี้ใครจัดให้
ทำเองทั้งคันครับ
โอ้ ได้นะจัดสภาพจัดทรงอะไรจะได้นะ โอ้จะให้พีได้ลองสักหน่อยนะอ๋อ
คุณโก
อันนี้ใครซื้อให้รถคันนี้
ซื้อเองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรดุดอะ
ต่างจากสภาพรถไอเองเลยนะรถไอพีนะจะเป็นแบบโอ้โห แบบลูกเหมือนลูกทรพีเลย <laughs> อันนี้เขาทำแบบเป็นทรงเป็นอะไรได้ด้วยไหม อันนี้โซนิกติดไหมคันนี้
ติดครับ
อ๋อ มาวันนี้เดี๋ยวน่าจะได้ขี่โซนิกอันนี้โซนิกลูกเลย
ลูก61ครับ
โอ้ได้นะแต่เป็นคัดมือน่าถนัดคัดมือใช่ไหมเนี่ยออกตรงออกตัวพอได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เอ้ยพี่เองขี่ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเองเคยขี่เอ็กซ์เตอร์แล้ว ไหนลองฟังเสียงหน่อยไป โอ้ทีเดียวติดเลยไหม อันนี้ใครทำลูกทำอะไรให้
ไอ้จ้างเขาครับ ตอนนั้นทำผมฝึกงานอยู่ครับ
เอ้ยพี่อยากลองไหมพี่ อยากลองเอ้ยไปหาลองหน่อยไปตรงไหนได้
น้องฝั่งนั้นครับ
เออไปโอเคเดี๋ยวเราไปลองหน่อยครับว่ารถ นายชัยจะ เห็นอะไรนะตอนท้ายนะ
จุด
รถนาย
ของดีไม่มีโชว์ตอนท้าย
จะแบบว่ารถนายชัยจะแบบเป็นแบบของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายอย่างที่พูดไหมไป นะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ นายชัยซ้อมรถตลอดเนาะจะเป็นถนนหลวง288เอ็งมา test ถนนหลวงงี้เลย
ไม่ครับ ต้องไปอีก
อ๋ออันนี้ก็แค่ชูดชูดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาให้นายชัยลองชูดดูหน่อยเนาะว่าจะ เทพคัดมือขนาดไหนก็ได้เปรียบได้มีรถซ้อมนะเองได้ซ้อมไหมก่อนอันนี้ไม่มีรถอะมีแต่รถไอเวฟเน่าๆนะ เอาลองดูเอา
ใช่พี่
โค้ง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 ทางโค้ง
โอ้โห
โอ้กูไม่เสียนะบอกมัวนี่มึงไม่พูดแล้วก็ไปจริงๆสมก็ไม่พูดจริงนะ
มันไม่ถามเราก่อนเลยว่าเอายังอะไร
ว่าจะเอายัง ยังเอาไหมเรียกมาใหม่ดิดูตัวอย่างเราทำตามนะ
โอเคครับ
เอาแค่1 2พอ เอาตรงนี้เอาข้างๆนี่แล้ว อันนี้จะเป็นถนนหลวงหมายเลข288นะครับผมที่นายชัยมาซ้อมดู เองลองหน่อยไหมเองลองให้ไอพี่ลองดูดิ ว่าขับมาแล้วไงเราต้องขับเป็นให้หมดแหละเดี๋ยวลองดูไอพีหน่อยว่าจะขับได้ไหม มาดูหน่อยว่าแรงไหมอันนี้ให้ระดับแชมป์อาร์ซีซั่นหนึ่งนั่นเอง ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมแต่ก็พอไว้ได้ซ้อมได้นะได้ลองคัดแต่ต้องไป จูนใหม่หน่อยไม่น่ารอดหรอก เอ้พี่ ทำไมเนี่ย หายใจไหมล่ะ จะรอดเนี่ย ไม่ลองรอบใหม่
มันแบบ มัน
เป็นโซสู้ต่อกันไปทองโล to the condo ถึงเวลาผมก็ต้องไปคอมมานโดลองเห็นไหม คอฟฟี่ คอนเกิร์ตพอไปเชิญ Red alert เดี๋ยวเที่ยอะไรก็ไม่รู้อะ อัพอัพแล้วก็จับไปตะละแล้วมันก็ไปตัว
เสร็จไงเดี๋ยววันลงบุรีรัมย์เนาะที่เขาจะปิดสนามที่พี่ปิดสนามแรกก็เดี๋ยวให้นายชัยไปจูนจะไปอะไรก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมปิดสนามแรก หลังวันที่20นี้ก็เดี๋ยวไปลงด้วยกันเลยเอาแบบสุดๆเลยนะ
ครับ
คลิปหน้าแล้วกันก็เดี๋ยวไปเยี่ยมวายุแล้วกันใครก็อยากให้พี่เยี่ยมใครก็คอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเองเอารถไปเก็บเองแล้วพวกพี่เดินทางเลยเดี๋ยวเติมมันไหนได้ไปเติมมันไหน
นี่ครับโค้งไป
แล้วพี่ออกทางนี้ได้ไหม
ได้ครับแล้วก็ไปตรงแล้วก็มีสามแยกมาครับ
เองคิดว่าพี่เข้าใจเองพูดมัน
<laughs> ไป
พี่เปิด GPS ดีกว่าจบ
ครับไปถนนเรื่อยๆเลย
โอเคไงก็เอาละเดี๋ยวเปิดเองเอาว่าใครที่ดูช่องเราครับผมไงก็ฝากติดตามทั้งช่องสายชิวด้วยผมแล้วก็ติดตามช่องนายชัยด้วยตอนนี้ก็ทำคลิปได้ทำไหมเนี่ย
ทำอยู่ครับ
ทำให้ทุกคน
ไปห้วยระสายครับ
อ๋อได้คลิปแล้วมีใครจำเราได้ยัง
ครับ
มีคนแบบเริ่มจำได้ไหม
จำได้อยู่
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
นายชัยของดีมีไว้โชว์ตอนท้าย
เว้ย
<laughs> นามสกุลของดีโชว์ตอนท้าย
ไปโอเคเดี๋ยวอะไรก็เดินทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมไปเอาเลยดีเอามาคืน